สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกที่กดติดตามทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กับฟาร์มหนูนา อาร์ เจ โคราชนะครับผม วันนี้นะครับมีคิวส่งนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อำเภอ น่าจะ ภูสิงห์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเขียน ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรลูกค้านะครับ ติดข้างกล่องนะครับผม เพื่อที่จะนะครับในการขนส่งนะครับ ทางรถขนส่งไก่ชนนะครับ อีกครั้งนะครับผม ชุดนี้นะครับเป็น ทั้งหมดนะครับห้าคู่นะครับ เป็นสายแผงพัฒนานะครับ อายุหนึ่งเดือนครึ่งนะครับผม นะครับ อย่างที่ผมลงเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ จะมีการนะครับบรรจุนะครับ มีหญ้านะครับ มีอ้อยนะครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมจะเป็น ตัวนี้นะครับผม เป็น ครีม เป็นน้ำยานะครับสระผมนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ เป็น ค่อนข้างจะราคาแพงนะครับ เพื่อในการที่จะ ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็จะทำให้หนูนะครับ เป็นกลิ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ผมในการเดินทางนะครับ ก็ชุดนี้นะครับทั้งหมดสิบตัวนะครับ เดินทางสู่อำเภอภูสิงห์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มาดูไซส์ที่ส่งไปนะครับหนึ่งเดือนครึ่งโดยประมาณนะครับผม มาดูลักษณะนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับที่ส่งไปนะครับ เป็นชุดอายุเดียวกันนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมจะเป็นไซส์นี้นะครับที่ส่งไปศรีสะเกษวันนี้นะครับ เป็นสายแผงพัฒนานะครับผม ครับมาต่อกันด้วย ยกตัวอย่างนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ น่าจะ แสง มายกตัวอย่างนะครับ พ่อพันธุ์หนึ่งตัวละกันนะครับผมของฟาร์ม หนูนา ห้าเจ นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณโลสองถึงโลสามนะครับผม ผสมค่อนข้างถี่ยิบนะครับ ก็ดูเทียบกับกรงแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นตัวพ่อพันธุ์นะครับ ค่อนข้างใหญ่มากนะครับผม น่าจะใส่กรงน่าจะเต็มกรงนะครับ ตัวนี้ น่าจะ เลี้ยวไม่ได้นะครับ ก็ดูระหว่างกรงกับ ตัวพ่อพันธุ์แล้วกันนะครับ อ่าลงลงลง ใหญ่มากครับผม ก็จะมีตัวที่ค่อนข้างใหญ่และยาวกว่านี้ก็มีนะครับผม พอดีตัวนี้อยู่บ่อนี้นะครับ ก็เลยจับขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ก็ดูระหว่างตัวกับกรงนะครับ <laughs> น่าจะใส่กรงไม่ได้นะครับ โอเคเนาะ ก็ คลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้ากับฟาร์มหนูนาอาเจนะครับ จะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับ ก็มายกตัวอย่างนะครับในการส่งหนูนะครับ คลิปนี้จะเป็นส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอภูสิงห์นะครับผม ลูกค้านะครับพรุ่งนี้รอรับได้เลยนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม